อยากฟังเกาหลีร้องลิเกไหม
ได้
เออ
โอ้พี่เอลองสอน
จียอนมาแล้ว อ่ะ
จียอนมาแล้ว
อุ้ย
เออได้นะ
ได้อยู่นะ
ส่งเสียงเจ้าแจวแฟนจ๋า
ส่งเสียงเจ้วแจวเสียงหาอะไรนะ
เสียง หาอะไรนะแฟนจ๋า
แฟนจ๋า
เฮ้ยเหมือนด่าเลยอะ
แฟนจ๋า
จีสอนพี่ชยาร้องแบบเกาหลีมั่งดิ
เออนั่นน่ะดิ
เอาไอเนี้ยเอาไอเนี้ย
อ๋อ เอาแบบน่ารักน่ารัก
บาโทมา ค่ะ
จุ้งจุ้งอ่ะ
หนึ่งสองเป็นเพลงหมีเพลงหมีเพลงหมีใช่ค่ะ
เอาท่าด้วยเอาท่าด้วยหมี
เพลงหมี 3
ครับผม
มีเพลงมีสามตัวหนึ่งสองสาม
ตัว
곰 세 마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰, 애기 곰. 아빠 곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬해. 애기 곰은 너무 귀여워. 으쓱 으쓱 잘한다.
อ่ะทั้งหมดอีกครั้ง
อ่ะ
ลองดูลองดู
으쓱 으쓱
จำได้แค่นี้
น่ารักมากนี่